ถ้าพูดถึงคำว่ามรดกเนี่ยนะครับ เราก็คงนึกถึงบ้าน ที่ดิน เงินทองใช่ไหมครับ แต่เคยลองนึกภาพมรดกที่ไม่มีใครอยากได้ดูบ้างไหม มันไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ แต่เป็นความหิวโหยที่ส่งต่อกันทั้งสายเลือดเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของปอบเชื้อ และการต่อสู้ที่เดิมพันด้วยความเป็นมนุษย์กัน และจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันมาจากประโยคที่ฟังแล้วชวนขนลุกประโยคนี้เลยครับ หนูหิวจนสิขาดใจ แต่มันบ่ใช่หิวข้าว นี่เป็นคำพูดของตัวละครที่ชื่อว่าคำเอื้อยนะครับ คือมันไม่ใช่ความหิวแบบปกติที่กินข้าวแล้วจะหาย แต่มันคือความกระหายจากอะไรบางอย่างที่กำลังจะตื่นขึ้นมาในตัวเธอ แล้วไอ้บางสิ่งที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันล่ะคำตอบก็คือ มันเป็นมรดกที่ไม่มีใครปรารถนาเลยครับ เรื่องของเรื่องคือ หลังจากที่พ่อของเธอ ซึ่งเป็นหมอผีเนี่ยนะครับ ได้เสียชีวิตไป ชีวิตของคำเอื้อยก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ร่างกาย จิตใจ ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป ในทางที่น่ากลัวมากๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงมันก็เริ่มแสดงออกมาให้เห็นทางร่างกายแบบชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ จากผิวที่เคยดูมีน้ำมีนวลก็กลับซีดเผือดเหมือนกระดาษ ที่คอก็มีเส้นเลือดดำๆปูดขึ้นมาแปลกๆ ดวงตาก็ลึกโบ ดูไม่มีชีวิตชีวาเลย และที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือ ความหิวที่มันผิดมนุษย์มานานเนี่ยแหละครับ ทั้งหมดนี้มันเป็นสัญญาณเตือนว่า เชื้อร้ายข้างในมันกำลังเติบโต แต่เชื่อไหมครับว่าที่เห็นภายนอกว่าน่ากลัวแล้วเนี่ย ความทรมานข้างในมันน่ากลัวยิ่งกว่าอีกคำเอื้อยเขาบรรยายความรู้สึกของตัวเองไว้นะครับว่า ข้างในท้องหนูเหมือนมีมดแดงนับล้านตัวกำลังกัดกินตับไต โหลองนึกภาพตามสิครับ มันคือความเจ็บปวดจากข้างในจริง ๆ เป็นสงครามที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่ว่ามันกัดกินจิตวิญญาณของเธออยู่ตลอดเวลาเลย เอาละครับ พอเราเห็นความสยองที่เกิดขึ้นกับตัวคำเอื้อยแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าไอ้สิ่งที่เธอต้องเจอมันคืออะไรกันแน่ ตามความเชื่อเรื่องนี้ บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องผีเข้าธรรมดาธรรมดานะครับ มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย สิ่งที่คำเอื้อยได้รับมาเป็นมรดกเนี่ยแหละครับ เขาเรียกว่า ปอบเชื่อ ใช่แล้วครับคำนี้แหละคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย คือมันไม่ใช่ปอบที่โดนคนอื่นส่งของใส่ หรือไปเล่นไสยศาสตร์มานะครับ แต่มันเป็นเหมือนเชื่อ หรือเมล็ดพันธุ์ของความเป็นปอบที่พ่อของเธอทิ้งเอาไว้ให้ มันคือกรรมที่ส่งต่อกันทางสายเลือดแบบหนีไม่ได้เลย แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ปัญหามันไม่ได้มีแค่ที่อยู่ข้างในตัวเธอ คือในขณะที่เธอต้องพยายามสู้กับความอยากที่น่ารังเกียจของตัวเองเนี่ย โลกภายนอก คนรอบข้าง ก็ไม่ได้เข้าใจ หรือเห็นใจเธอเลยแม้แต่น้อย กลายเป็นว่าเธอต้องเจอกับสงครามสองด้าน พร้อมๆกันเลย ลองนึกภาพดูสิครับ สงครามสองด้านที่ว่าเนี่ย ด้านแรกก็คือสงครามในใจของเธอเอง ที่มันคอยล่อลวงให้ทำอะไรน่าสยดสยองอย่าง อยู่ๆก็อยากจะกระโจนไปจับจิ้งจกมากินสดๆ และอีกด้านหนึ่งก็คือสงครามกับโลกภายนอก ที่ชาวบ้านหวาดกลัวจนถึงขั้นตะโกนไล่ให้เอาเธอไปปล่อยในป่า มันเป็นสถานการณ์ที่แบบบีบคั้นจนแทบจะไม่มีทางให้เดินเลยจริง ๆ แต่ในตอนที่ทุกอย่างมันดูเหมือนจะมืดแปดด้านไปหมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีแสงสว่างรำไรในรูปของหลวงพ่อบุญมาครับ แต่หลวงพ่อท่านไม่ได้มาเพื่อทำพิธีไล่ผีแบบที่เราเคยเห็นกันนะ ท่านมาเพื่อมอบปัญญาครับ มอบหนทางในการสู้กับปีศาจที่มันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันอยู่ในใจของคำเอื้อยเอง แล้วกุญแจสำคัญที่หลวงพ่อชี้ให้เห็นเลยก็คือคำว่า วิบากกรรมนี่แหละครับ ท่านอธิบายว่าที่คำเอื้อยต้องมารับเชื้อปอบนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่เป็นเพราะว่ามันมีพันธะบางอย่าง ความผูกพันบางอย่างกับพ่อของเธอมาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว พูดง่าย ๆ ก็คือ มันเป็นผลของกรรมเก่านั่นเองครับ ที่ตามมาส่งผลในชาตินี้ และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดเลย คือหลวงพ่อท่านมองต่างออกไป ท่านไม่ได้มองว่าปอบคือปีศาจจากข้างนอก แต่ท่านเปรียบมันกับสิ่งที่เรียกว่าอนุสัยกิเลส อืม ถ้าจะให้พูดง่าย ๆนะครับ มันก็คือกิเลสที่มันนอนเนื่องซ่อนอยู่ในใจของคนเราทุกคนนั่นแหละ ความโลภ ความโกรธ ความหลง มีกันทุกคน เพียงแต่ว่ากรณีของคำเอื้อยเนี่ย มันแสดงตัวออกมาในรูปแบบของความหิวที่มันรุนแรงแล้วก็น่ากลัวกับคนปกติมากๆ คำถามคือ แล้วจะสู้กับมันยังไงล่ะ หลวงพ่อท่านก็ให้วิธีที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือการแยกรูปแยกนาม ฟังดูอาจจะยากนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมีขั้นตอนของมัน ขั้นแรกเลยคือสังเกต แค่สังเกตให้รู้ตัวว่า เออ ความหิวมันเกิดขึ้นที่ร่างกายนะ ที่กายเราไม่ใช่ที่ใจ พอสังเกตได้แล้ว ขั้นที่สองคือแยกตัวออกมา ให้ใจเราเนี่ยเป็นแค่คนดู เฝ้าดูความรู้สึกนั้นไปเฉยๆ ไม่ต้องกระโดดเข้าไปคลุกองในกับมัน และสุดท้ายขั้นที่ สาม คือการควบคุมครับ ใช้สิ่งที่เรียกว่าสัญเจตนา หรือความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของเราเนี่ยแหละ เป็นเกราะป้องกัน ไม่ให้ใจมันไหลไปรวมกับความอยากนั้นได้ หัวใจของวิธีนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มันอยู่ที่การเปลี่ยนวิธีคิดของเราแค่นิดเดียวเอง จากเดิมที่เรารู้สึกว่าฉันหิว คือเอาตัวเราไปผูกติดกับความหิวนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน ให้เปลี่ยนมามองว่าความหิวกำลังเกิดขึ้น เห็นไหมครับ มันเป็นการถอยออกมามองว่าความหิวน่ะ เป็นแค่ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันไม่ใช่ตัวเรา แล้วพอเราแยกเราออกจากความหิวได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละครับ ปอบในใจมันก็จะหมดพลังไปเอง พอมีหนทางสว่างแล้ว ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคำเอื้อยเองแล้วล่ะครับ ว่าเธอจะเลือกทางไหน จะยอมแพ้กับมรดกเลือดที่ได้รับมา หรือว่าจะลุกขึ้นสู้เพื่อสร้างเส้นทางกรรมใหม่ของตัวเอง แล้วประโยคนี้ของหลวงพ่อบุญมานะคะ ผมว่ามันคือแก่นของเรื่องทั้งหมดจริง ๆ ท่านบอกว่า กรรมเก่าเราแก้ไม่ได้ แต่กรรมใหม่เราเลือกได้ โอ้โห มันคือการบอกว่าต่อให้เราจะเกิดมาพร้อมกับอะไรก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่เราเลือกได้เสมอ ก็คือการกระทำของเราในปัจจุบัน เราจะตอบสนองกับมันยังไงต่างหากที่เป็นตัวกำหนดอนาคต และสุดท้ายคำเอื้อยก็เลือกที่จะสู้ครับ เธอตัดสินใจรับข้อเสนอของหลวงพ่อ ไปอยู่ที่วัดไปปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะข่มใจตัวเอง แล้วก็ต่อสู้กับไอ้วิบากกรรมที่พ่อทิ้งไว้ให้ ซึ่งมันพยายามจะกลืนกินความเป็นมนุษย์ของเธออยู่ตลอดเวลา นี่แหละครับคือการประกาศเลยว่า เธอจะไม่ยอมให้มรดกเลือดนี้มาเป็นผู้ชนะในเกมนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องมันไม่ได้จบแบบ happy ending สวยงามเหมือนในนิยายขนาดนั้น การต่อสู้ที่แท้จริงมันเพิ่งเริ่มต้นต่างหาก แล้วชัยชนะเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันคือสิ่งที่เธอต้องต่อสู้กับมัน ทุกวัน ทุกเวลา เพราะถึงแม้ว่าจะเลือกเดินทางธรรมแล้ว แต่เสียงกระซิบเย็นๆ จากข้างในมันไม่เคยหายไปไหนเลยครับ เสียงที่ว่า เจ้าหนีข้าบ่พ้นหรอก เลือดในตัวเจ้า คือเลือดของข้า มันคอยย้ำเตือนอยู่เสมอว่าไอ้เชื้อร้ายน่ะมันยังอยู่ และการต่อสู้ครั้งนี้มันคือการต่อสู้ไปตลอดชีวิตของเธอ เรื่องราวของคำเอื้อยก็เลยทิ้งคำถามสำคัญมากๆ ไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า คนเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะด้านมืดที่ได้รับสืบทอดมาได้แบบหมดจดจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าบางทีชัยชนะที่แท้จริง อาจจะไม่ใช่การกำจัดมันให้หายไป แต่อาจจะเป็นการยอมรับว่า เออ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเรานี่แหละ แล้วเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน โดยที่ไม่ยอมให้มันกลับมามีอำนาจเหนือเราได้อีกต่อไป ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ